ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กันยายน เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็เป็นแนวทางกุ้ง ฝากมาเด่นล่าง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฝากมาห้าตัว เป็นแนวทาง เด่นล่างก็คือเด่น สิบหน่วยล่าง ต่อมาเจ้านี้ บ้านนี้มีรัก ฝากมา ดับสิบบน ฝากมาดับสองดับสาม ดับสองดับสาม อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับหกกับเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสองกับสาม ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เด่นสิบหน่วย บ้านนี้มีรักฝากมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเก้า หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะ ไม่ใช่เก้านะเจ็ด อดีตที่แล้วก็หลุด ต่อมาเจ้านี้ครับแต้ม สิบหน่วยบน แต้มสองนบนฝากมาแต้มหนึ่ง แต้มสองแต้มสี่เต็มห้า เต็มหกเต็มแปดเต็มเก้า ฝากมาเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสี่ เต็มห้าเต็มหกเต็มแปดเต็มเก้านะ ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางหลักร้อย หกตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่เจ็ด แปดเก้าศูนย์หก สี่เจ็ดแปด เก้าศูนย์หก แนวทางนี้ก็ฝากมาหลักร้อยหกตัวมุดนะ เจ้ามุด ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง คัดเหลือเด่นหลักร้อย ก็ ฝากมา จาก หลายแนวทาง ดับเหลือเด่นศูนย์หนึ่ง สองสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สองสี่เจ็ดห้าตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ ฝากมา เป็นแนวทางสายลมเหนือ ก็เป็น แนวทาง ของชนะพล จานดาวเทียมและก็เจ้าปินมี่ รวมดับ รวมดับ ตรงกันสามตัวเดียว ดับบนตรงสาม ต่อมาเจ้านี้เลยสายลมเหนือฝากมา แต้มรวมบนรอสอนอ ฝากมา หนึ่งสอง สามสี่ ห้าเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ มาต่อกันเจ้านี้เลยเว็บคนรักงู ฝากมาคู่สามศูนย์ สามหนึ่งสามสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ฝากมาหกคู่ เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านคู่เก้าหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน บ้านนี้มีรักฝากมาแนวทาง ดับเหลือเด่นสิบบน ฝากมาดับสองสาม ห้าหกเจ็ด ก็เหลือศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้า เหลือศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้า ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับสิบบนตัวเดียวบ้านนี้มีรักฝากมาดับสอง ฝากมาดับสองตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสอง ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ดับคู่สองตัวบนด้วยแต้มสองเจ้าสายลมเหนือ ฝากมาแต้มดับแต้มสอง ฝากมาดับคู่ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสามเก้าสี่แปดห้าเจ็ด สองศูนย์หกหกเก้าสามแปดสี่เจ็ดห้า ต่อมาเลยเจ้านี้กุ้งฝากมาเด่นแต้มล่าง ฝากมาเด่นแต้มศูนย์แต้มสอง แต้มสามแต้มสี่แต้มหกแต้มเก้า ฝากมา เด่นแต้ม ล่างศูนย์สองสามสี่หกเก้า ฝากมาหกตัวหกแต้ม ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ก็ยังเป็นแนวทางของกุ้ง สองตัวทด ศูนย์ห้า สองห้าสี่ห้าหกหก ศูนย์หกสองหกสี่หกหกเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกแปด ศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกเก้า ศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดแปด ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางแต้มรอสอนอ ฝากมาแต้มเก้าแต้มหนึ่ง แต้มสามแต้มสี่แต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ด ก็ฝากมาเจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ก็เป็นแนวทางของกุ้งนะฝากมาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ เอส บี ฝากมาดับเต็มล่างดับเต็มล่าง ฝากมาดับเต็มสองเต็มแปด ฝากมาดับเต็มสองแล้วก็เต็มแปด ฝากมาดับสองตัวสองแต้ม เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทางหลักร้อยนะ ฝากมาหนึ่งสองสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ฝากมาดับศูนย์แล้วก็ดับ ดับสามดับศูนย์ดับสาม ก็เหลือเด่นแปดตัว ต่อมาเจ้านี้เลยตี๋น้อยบนนอนมา ฝากมาเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้า ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ทุกแนวทาง ถ้าผู้ชมก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย